สีพวกนี้นะครับเขาจะมีเวลาตอนเราทาเนี่ยจะมีฟองอากาศขึ้นอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับ เดี๋ยวเขาก็ค่อยๆแตกตัวหรือว่าสลายตัวไปเองนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาต่อกันที่งานขัด ทาสีกันแล้วกันนะครับผม ก็เป็นโต๊ะที่ได้ทำ สาธิตวิธีการทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาต่อที่งานขัดทำสีเนาะก็นะครับ อันนี้ได้ทำการนะครับ รองพื้นแล้วก็ขัดทาไปแล้วนะครับ2เที่ยว เดี๋ยวเที่ยวนี้จะเป็นเที่ยวที่3นะครับผมก็ตอนนั้น1 2 3ไม่ได้1กับ2ไม่ได้ถ่าย ให้พี่น้องดูก็เนื่องจากว่านะครับ ฝนมันตกนะครับผม ก็ถ่ายทำไม่ได้นะครับ มันก็จะมีเสียงฝนบ้างอะไรบ้างก็ กลัวพี่น้องจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับอันนี้ก็ยกมาทางในครับอาจพื้นที่อาจจะแคบนิดนึงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับสีแล้วก็ที่ใช้ย้อมแล้วก็เป็นตัวน้ำมันลงพื้นนะครับ เผื่อพี่น้องที่เพิ่งมาติดตามใหม่อาจจะยังไม่ทราบนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูสีย้อมแล้วก็ตัว รองพื้นแล้วก็โป๊เก็บรอยกันได้เลยครับผม โอเคครับก็นี้เป็นตัวน้ำมันรองพื้นนะครับ ผสมกับทินเนอร์แล้วก็ทารองพื้น โต๊ะต่างๆนะครับผมได้นะครับ แล้วก็สามารถนำมาผสมกับฝุ่นนะครับผม ผสมกับฝุ่นขี้เลื่อยที่เราออกมาจากรถถังนะครับผมก็สมมติว่าเป็นไม้มะค่าแล้วก็ขัดเอาของไม้มะค่ามาแล้วก็ผสมกับตัวนี้นะครับ สีเขาจะได้กลมกลืนกับ พื้นไม้เวลาเราไปโป๊นะครับ อุดรอยหัวตะปูหรือว่ารอยไม้แตกนะครับผม อันนี้ก็คือตัวน้ำมันรองพื้นที่ใช้อยู่นะครับ มีทั้งกระป๋องเล็กนะอันนี้เป็นกระป๋องเล็กนะครับ กระป๋องใหญ่ก็ประมาณ300กว่าบาทกับ400นะครับผม อันนี้ก็จะใช้เป็นกระป๋องเล็กก็ เพียงพอแล้วครับ ก็สามารถ เป็นทากันยางไม้แล้วก็ เก็บรอยเสี้ยนนะครับผม ให้เวลาขัดมันจะได้ขัดง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อุดรอยไม้แตกได้นะครับ ผสมเขย่าแล้วก็ผสมกับฝุ่น ขี้เลื่อยที่ละเอียดนะครับ แล้วก็โป๊ได้เลย โอเคครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสีย้อมครับ อันนี้เป็นสีย้อมของวูดเทคนะครับผม ก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็นสีย้อมไม้ วูดเทคชนิดเงานะครับ เป็นไม้สีไม้มะค่านะครับผม ก็ตัวนี้เป็นสีแบบเป็นสีน้ำมันนะครับ สามารถทาเหมาะกับทาภายนอกนะครับผม ทากันแดดกันฝนได้นะครับ ทา ฝาบ้านทาอะไรเงี้ย ตัวนี้จะดีนะครับ แล้วก็สีก็ค่อนข้าง จะเหมือนไม้มะค่าเลยนะครับ อันนี้ผมได้ ใช้มาทามาประมาณ2ชุดแล้วครับ แต่ว่าพวกสีย้อมไม้นี่ผมให้แนะนำให้ลูกค้าซื้อ แต่ลูกค้าต้องไปเลือกเบอร์หรืออะไรเอาเองนะครับผม เพราะว่า เวลาเอามาย้อมเนี่ยมันจะ มีปัญหาเรื่องสีเวลาออกมาแล้วมันไม่ ตรงสเปคของลูกค้านะครับ อันนี้ก็คือจะแนะนำให้เป็นยี่ห้อไปซื้อแล้วก็ ให้ลูกค้าหา ซื้อหรือว่าเลือกเบอร์มาเองนะครับผม ถือว่า อันนี้ก็เป็นอีกสีตัวหนึ่งนะครับ พวกสีตระกูลน้ำมันนะมันมีข้อเสียอย่างนะครับ ว่าเวลาทาแล้วเนี่ย เขาจะแห้งช้านะครับผมแต่ตัวนี้ถือว่า โอเคนะครับ ไม่ใช่ว่าเหนียวเนอะหนะจนเกินไปนะครับผม ก็คือถ้าจะทานะครับ แนะนำเที่ยวแรกก็ควรจะผสมทินเนอร์นะครับ เขาจะมีทินเนอร์ของเขาเองนะครับ แต่พอดีลูกค้าไม่ได้ซื้อมานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาทินเนอร์ของผมใส่แทนไปก่อนนะครับ เที่ยวแรก พยายามผสมทินเนอร์ให้เยอะนิดนึงนะครับผมเวลาเพราะว่าสีพวกนี้เขาจะเป็นเนื้อที่ข้นนะครับผม เวลาทาแล้วเนี่ย โอกาสที่จะดึงเข้าไปในเนื้อไม้เนี่ยมันก็น้อยนะครับ มันก็จะเกาะอยู่แค่ผิวบนนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเที่ยวแรกเราควรจะผสมทินเนอร์ให้ เยอะๆสักนิดนึงนะครับ ให้เขาดึง เนื้อสีเนี่ยลงไปในเนื้อไม้ให้ได้มากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นก็เที่ยว2ก็ ไม่ต้องผสมก็ได้ครับ ตัวนี้มันสามารถคนๆแล้วก็ทาได้เลยนะครับผม สีก็ไม่ได้เหนียวด้วยนะครับ ทาง่ายลื่นอยู่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูในขั้นตอนการทาได้เลยครับ โอเคครับก็นะครับหลังจากที่ทานะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับผม อันนี้ผมทาไปอันนี้เป็นเที่ยวที่3นะครับ เที่ยวที่1กับ2นั้นไม่ได้ทาให้พี่น้องดูนะครับ เนื่องจากฝนตกนะครับผม ก็สีสันก็จะประมาณนี้เลยนะฮะก็เจ้าตัว ที่ให้ดูนะครับ เป็นสีย้อมไม้ของวูดเทคนะครับ เป็นย้อมไม้ของ มะค่านะครับผม ก็ถือว่าตัวนี้นะครับ สี สมจริงมากนะครับผมใกล้เคียง ก็ ในวิดีโอแล้วก็ในที่อันนี้นะครับ มันจะต่างกันนิดนึงในวิดีโอที่ พี่น้องเห็นอยู่เนี่ยสีจะจืดนะครับ แต่จริงๆแล้วสีเขาจะ แดงนะครับ แดงเข้มๆนะครับผม แล้วก็ส่วนลวดลายก็ ก็ยังจะไม่หายทั้งหมดนะครับ ก็ยังเห็นอยู่นะครับ แล้วก็ มีสีที่แบบ เงานะครับผม อันนี้ก็โต๊ะอาหารก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ให้พี่น้องดูเอาแล้วกันนะครับผม ก็เป็นสีย้อมที่ไม่ใช่ว่าเป็นสีแบบ ด้านหรือว่าอะไรครับเป็นสีชนิดเงานะครับ ก็ พวกลวดลายไม้ก็ยังจะเห็นอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทดสอบเอาไปย้อมพวก ไม้นวลซีให้ดูแล้วกันนะครับ ผมว่า จะใกล้เคียงไม้มะค่าขนาดไหนนะครับผมเผื่อพี่น้องจะได้ดูนะครับ เวลา เราไปเลือกซื้อเนี่ยถ้าเจอแบบย้อมนะครับ เราจะดูออกไหมอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลอง ไปหาซื้อมา ย้อมไม้นวลซีให้ดูนะครับผมแล้วก็จะลองไปดูว่าสีที่เป็นตัวเนี้ย เป็นพวกที่เป็นสีไม้สักอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะลองไปหาซื้อดูว่า จะทำได้เหมือนไหมแต่ส่วน ไม้มะค่านะครับเป็นตัว ของ ยี่ห้อเนี้ยผมว่าโอเคนะครับถือว่าใกล้เคียงนะย้อมแบบ สีแบบออกแดงเป็นมะค่าจริงๆเลยนะครับผม สีสดมากนะครับแล้วก็ได้ความเงานะครับผมแล้วก็ได้สีด้วยนะครับ โอเคครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางหรือว่าหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับผมก็สำหรับที่พี่น้องท่านใดนะครับกำลังอยากได้สีย้อมนะครับ สีย้อมไม้มะค่าหรืออะไรประมาณนี้นะครับหรือยัง นึกไม่ออกว่าครับว่า จะอยากได้สีย้อมเนี่ยต้องใช้ ตัวไหนอะไรยังไงนะครับตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับผมก็ส่วนตอนที่พี่น้องเห็นทาครั้งแรกนะครับ สีพวกนี้นะครับเขาจะมีเวลาตอนเราทาเนี่ยจะมีฟองอากาศขึ้นอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆ แตกตัวหรือว่าสลายตัวไปเองนะครับผม ก็ขัดทาเหมือนทั่วไปนะครับที่ผมเคยบอกนะครับเวลาขัดทาโต๊ะนะฮะก็ ขัดทาขัดแล้วก็ทาทุกครั้งนะครับพอทาเสร็จแล้วก็มาขัดใหม่แล้วก็ทานะครับสีแห้งให้ดีๆแล้วก็มาขัดทาใหม่ แต่ถ้าเป็นพวกกาแลนก็ อาจจะทาง่ายกว่าพวกสีย้อมนะครับเพราะว่าเขาจะมี เนื้อที่ แห้งไวนะครับทาแล้วเนี่ยประมาณ 2-4 ชั่วโมงก็แห้งละแต่พวกนี้จะเป็น 4-8 ชั่วโมงนะครับผม 4-6 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ครับก็ ถ้าเป็นไปได้ก็เหมือนที่บอกครับทาทิ้งไปเลยนะครับข้ามวันทาอย่างเงี้ยช่วงนี้เช้าก็อย่างเงี้ยที่ผมทาก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอีกวันหนึ่งก็มาทาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อันนี้ก็ครบรอบแล้วครับ3เที่ยวก็โอเคครับเพราะว่าเนื้อสีนั้นไม่เหมือนพวกยูริเทนนะครับเขาจะหนานะครับ ทาหนามากเกินไปก็ไม่ดีนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็เผื่อ จะเป็นแนวทางกับพี่น้องนะครับกำลังเลือกหาซื้อสีอยู่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับผม ก็ เป็นความรู้เล็กน้อยนะครับแบ่งปันความรู้กันไปนะครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องขอตัวลากันไปเพียงแต่เท่านี้นะครับผมครับก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ